จากวันนั้นมาถึงวันนี้นะครับ ยอดม่วงสักดา ดอกชั้นเดียวนะครับถ้าม่วงจินดานี่ดอกซ้อน ได้เอากิ่ง ใบด่าง มาเสียบ เป็นบริวารทั้งสองกิ่งนี้นะครับ เป็นกิ่งบาเขา น่าจะติดแล้วนะครับ กี่วันไม่รู้วันนี้วันที่17นะครับ หวยออกเมื่อวาน ไม่รู้กี่วันจำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะจันทร์ที่แล้ว วันนี้วันพุธ9 วันนะครับ เริ่มแตก ต้นนี้ก็ด้วยนะครับ ต้นนี้เอากิ่งที่ โอ้อันนี้น่าจะเน่านะครับนี่เละแล้ว เดี๋ยวตัดทิ้งเลยเอาเฉพาะ3กิ่งนี้ก็พอ คือ อันนี้ น่าจะเป็นกิ่งของตอนะครับเขาแตกขึ้นมานี่รอยนั่งแท่นแล้วน่าจะไม่ติด กลายเป็นว่าตอเท่านั้นที่เติบโตนะครับอันนี้ดอก เป็นดอกสีธรรมดา แต่อันเนี้ยแดงดอกซ้อนนะครับก็ไม่รู้ว่าแดงอะไร ก็เลยตัดจาก ต้นเขานี่แหละมาเสียบต่อ แต่อันนี้ไม่ติดแล้วเดี๋ยวตัดทิ้งเลย นะครับอันนี้แข็งแรงดียังแน่นอยู่ มีการแตกยอดเล็กน้อยนะครับ จากแกะมาแล้ว ต้นนี้เขารัดแน่นนะครับไม่กล้าฉีกออกเพราะว่า ยอดเขาจะหลุดนะครับก็เอาไว้ก่อนแต่สาเหตุที่เร่งแกะก็เพราะว่านี่ครับตัวอย่าง อย่างต้นนี้ตอเขาจะเริ่มแตกแล้ว ตอพวกนี้จะต้องไม่เอาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแย่งอาหาร ก็คือสารอาหารจะไม่ส่งไปยัง กิ่งที่เรานั่งแท่นนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ แต่จะยังไม่ไปจับนะครับ ปล่อยเขาแห้งสักครู่ก่อน เพราะว่า เขาอยู่เป็นเมือกนะครับไอน้ำในถุง ถ้าแบบนี้นะครับ กิ่งที่เอามาแท่นน่าจะแก่ไปทำให้รอยไม่สนิทนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะแนบกันสนิทไหม ถ้าไม่สนิทเดี๋ยวก็ซ่อมนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะดีดหลุดนะครับ ถ้ากระทบแรงๆ แต่ต้นนี้น่าจะผ่านนะครับ อันนี้ที่ว่าจะเน่านะครับ ก็ เน่าแค่ปลายๆนะครับ แต่ว่าด้านล่างยังแข็งอยู่ ก็รอลุ้นนะครับ ถ้าอยากลุ้นก็ลุ้นได้นะครับ แต่ว่า ถ้ากลัวเขาจะเน่า ถ้าแบบนี้เน่านะครับ เดี๋ยวก็จะตัดตรงนี้ออกเลยไม่เอาไว้ เดี๋ยวจะเน่าลงต้นนะครับ แต่อันนี้นี่กลัวหลุดจริงๆ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวให้เขาคลายออกเองตามธรรมชาติ วันนี้ 5 สิงหาคมนะครับ กิ่งที่เสียบไว้ ยาวขนาดนี้แล้ว แต่เดี๋ยว จะมาเอา ยอดเกินออกนะครับ แต่กลัวฝนตกวันนี้ไม่ทำดีกว่า ไว้3กิ่งกำลังสวย ต้นนี้ยอดด่าง อาจจะช้าหน่อยนะครับ ช้ากว่า ทางนั้นสักหน่อยนึง แต่ก็มานะครับ ติดทั้งสองอันเลย แต่ไม่สวยเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวต่อไปจะตัดทด ประมาณนี้นะครับ ตัด ให้เขาแตกตาล่างมา ก็น่าจะทำให้แผลกลืนกันดีกว่านี้นะครับ แต่อันเนี้ยก็ค่อนข้างใช้ได้ อาจจะไม่สวยเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ แผลกลืนกันดีมาก ตาข้างล่างก็ออกแล้ว เดี๋ยวจะติด นี่ออก แต่ว่า เหมือนฝนจะตกนะครับ วันนี้ช่วงนี้ฝนตก รออีกสัก 2-3 วันให้แดดออกดีๆก่อน วันนี้ 14 สิงหาคมนะครับ ไม่ได้มาหลายวัน วันนี้มาดูพัฒนาการนะครับ ที่เสียบยอดไว้ ม่วงสักดานะครับ ดอก เกือบจะดกนะครับ จะว่าดกก็ดก ดกปานกลางนะครับ ไม่ได้ดกมาก ที่เสียบ กิ่งแขนของเขานะครับกิ่งล่าง เอาใบด่าง มาเสียบ จำ บวกลบคูณหารก่อนนะครับกี่วันแล้ว แตก อันนี้2ยอด รอวันสวยนะครับ อันนี้กว่าจะแข็งแรงก็จะนานหน่อย ทีนี้มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ กิ่งเดิม ก็แทง ช่อดอกใหม่มาแล้ว กิ่งที่เสียบ ผมว่าจะ เอาออกสักหนึ่งกิ่งนะครับหนึ่งยอด มันแตกมา3กลัวกิ่งเขาจะเล็กไปหน่อย เดี๋ยวจะค่อยเอาออกนะครับ นี่ก็3เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเอาออก3ทั้ง3ยอดเลยเดี๋ยวผมจะเอาออก ให้เป็น2 2 2โอ้นี่4เลยนะครับนี่ ยอดนี้4เลย เข้าใจ กิ่งเล็กเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเอาออก จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่วันแล้วนะเดี๋ยวขึ้นซับให้ ใบเหลืองห้อยสีทองอ่องตอง อันนี้ ต้นม่วงสักดานะครับที่เสียบ แท่นใบด่าง ก็ดอกมาแล้ว อีกหน่อยก็คงบานนะครับใบด่างนี่เขาจะช้ากว่าใบปกติ หน่อยนึงก็เพราะว่า คลอโรฟิลเขาจะน้อยกว่านะครับตามสายพันธุ์ ส่วน ต้น ที่แท่นไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ ติดฝักเรียบร้อยแต่ไม่น่ารอดนั่นไง เจอหนอนกัดเรียบร้อย วันนี้ 2 ตุลาคมนะครับ เดี๋ยว ต้นที่เรา นั่งแท่นเอาไว้ เดี๋ยวจะรื้อมาให้ ชม ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ นะครับ ก็เอาออกมาเรียบร้อยนะครับมาดูต้นแรกนะครับ ม่วงสักดาจอมติดฝัก ฝักนี้ยังรอดอยู่แต่ไม่น่าจะสมบูรณ์นะครับ ดอกทั้งปี หอบเหมือนกันนะครับ นี้นะครับ ด่างดอกซ้อน ก็ รอยแท่น สนิทดีนะครับ อันนี้ กิ่งเขาหลุดตั้งแต่แรกๆนะครับ ไม่ใช่หลุดนะครับนี่ตัดแต่งกิ่งแล้วเกือบเน่า ก็คล้ายๆกับรอยพวกนี้ อีกหน่อยหนึ่งก็จะสมานกันนะครับนี่เริ่มจะเดียวเมื่อก่อนลึกกว่านี้นะครับ อันนี้ก็แท่นเองนะครับ ตอนนั้น แท่นปั๊บแล้วก็แตกกิ่งมาด้านข้างสอง ก็ปล่อยไว้กะไว้แล้วว่าจะทำแบบนี้นะครับ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเป็น แท่นตัวไหนดี ก็มาดู สวยใช่ไหมครับ เอามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าดึงมาเมื่อกี้ ปรากฏว่าเถาวัลย์ พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ดึงไม่ระวังก็เลยหักนะครับ ก็ หักแล้วก็หักไปนะครับเหลือเนี่ยเดี๋ยว ดีไม่ดีตัดแตกใหม่ให้เขาแตกพุ่มนะครับ สังเกตรอย โฟกัสแล้ว สังเกตรอยแท่นนะครับ ก็จะ เรียบสนิทนะครับ มาดูลักษณะดอกเขานะครับ หลดผลจนทะยานหน่อยนะครับ นี่คือลักษณะดอกเขานะครับ ทั้งแบบนี้ทั้งต้น อยู่ในกระถาง12 หรือ14ไม่ทราบได้ เนี่ยขนาดเนี้ย ส่วนอันนี้อยู่ในกระถาง10ก็คือ10แต่เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า อันนี้ก็จะใหญ่กว่าหน่อย อาจจะเป็น12นะครับ ก็ คงจะ พอซ้ำนี้นะครับ สำหรับต้น นี้ที่ซ่อม สรุปว่า อันนี้ไม่ติดนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวก็จะตัดแต่งเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางนะครับตัดแต่ง นี่ก็ น่าจะพร้อม สำหรับการเปลี่ยนกระถาง เพื่อบำรุงให้ใหญ่ เสียดายครับต้นนี้ โดนแดดเผา ยังไงก็สวยไปด่าง สวยใช่ไหมครับ ก็ รถบรรทุกเขามีบิดาอยู่แถวนั้นนะครับเขาเลยบีบแตรหาบิดาเขา บ้านผมติดกับถนน24นะครับ ก็จะมีรถเยอะหน่อยแต่อันนี้บ้านสวน อุตส่าห์มาหาที่สงบแล้วถนนน่ะอยู่ไกลไปครึ่งกิโลนะครับก็ยังได้ยิน